โอ้พี่น้องเฮาผมมาพ่อ ควายน้อยนาเลี้ยง คอกหนึ่งครับพี่น้อง ควายน้อยอีหลีเด้นี่พี่น้อง พ่อย้อนไปใส่ครับเอาไปกินเฟี้ยงบ่ โอ้กินน้ำใส่กินหมองใดครับ โอ้นี่ในอ่าง โอ้ครับผมมีควายน้อยงามๆเลยพี่น้องมื้อนี้ผม มาเลาะเล่นทาง ผู้เวียงเด้อพี่น้องเฮาเพื่อนเดี๋ยวเบิ่งควายน้อยควายน้อยพ่อเราตะฮักตะฮักครับพี่น้อง เป็นควายน้อยพื้นเมืองอีหลีเด้พี่น้อง ควายน้อยพื้นเมืองสูงประมาณเมตรเศษๆนี่แหละแต่ว่ามันก็ ก็โค่นเขาเราดีดีครับเป็นควายน้อยแบบ น้อยอีหลีแล้วก็คุ้นเด้พี่น้องแล้วผมจับได้ไหมล่ะมาให้เบิ่งดูลูก เห็นควายน้อยจังซี่ก็มี ข้ออ่องมี มีข้ออ่องมี ก็คือเป็น เป็นควายพื้นเมืองอ่ะพี่น้องควายพื้นเมืองแบบเป็นควายน้อยนะครับ แต่ว่าโค่นเขาเราดีดีนะนะแม่เราเนี่ยก็เป็นควายอ่างคือกันเด้แต่ว่าทางเป็นควายแบบ พื้นเมืองอ่ะพี่น้อง ควายพื้นเมืองนะเบื้องอีนางน้อยนี่เป็นตาฮักตาฮักครับพี่น้อง <laughs> โค่นเขาเราดีเด้เนี่ยนี่แล้วพ่อเราอยู่นี่ สวัสดีครับคุณพ่อผมอยู่กับพ่ออย่างน้อครับ
พอเลี้ยง
พ่อหยังก่อ
พอเลี้ยง
พ่อยักษ์
พอเลี้ยง
พ่อ
พอเลี้ยง
พ่อเนียง
พอเลี้ยง
พ่อเลี้ยง
อืม
โอ้พ่อเลี้ยงนะครับผม พ่อเลี้ยงควายได้ด่วนไปครับ
โอ้ย ทุกปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปี
อืม
อ๋ออันนี้เอามาได้ด่วนไปควายชุดนี่
โดนแล้ว
มาเลี้ยงอยู่นี่ได้ด่วนแล้วเนาะมันออกลูกออกหลานไปพ่อ
อืม พอแล้ว
ออกแล้วอีอีแม่นี่ได้ลูกยักเทียไปครับนี่
คนนึง
ได้ตัวนึงใส่อะนี่บ่
เออ
โอ้เนี่ยลูกเพิ่นเนี่ย
เออ
โอ้ให้ลูก พ่อดูได้อยู่เด้พี่น้อง ว่าผมมักเขาเล่าเด้พี่น้องนี่โค่นเขาเล่าดีเด้แต่ว่าเราเป็นควายแบบ พ่อเฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยเนาะ
อืม
เลี้ยงแบบธรรมชาติบ่ได้กินอาหารเสริมบ่ได้กินหัวอาหารเรือบ่ได้
พอ
เนาะมีแต่หญ้ากับน้ำกับนั่นธรรมดาเนาะ
เออ
จับได้บ่พ่อให้ขออนุญาตด้วยครับโอ้คุณเด้พี่น้อง
ได้
โค่นเขาเราดีดีเด้นี่แม่นางตัวนี้นี่ลูกแรกแล้วเนาะใส่พ่อบ้านเนาะพ่อ
อืม
โอ้แต่ว่าอยู่น้ำเฮาด่วนไปครับ
อ๋อไปแล้ว
เนี่ย
อืม
สิบกว่าปีบ่ทันได้ปล่อยบ่ทันได้หยังออกจากเทียเลยบ่
บ่บ่ทันมันไป
อันนั้นคือแม่คอกเพิ่นแม่นบ่ครับนั่น
เออวันหนึ่งนะครับไม่หนึ่ง
ไอ้นั่นอันตัวนั้นเป็นแม่ของตัวนี้บ่ครับ
อืม
โอ้เนี่ยแม่เพิ่นครับพี่น้อง นั่นแม่ใหญ่เพิ่นนะครับนั่น เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ใหญ่ก่อนพี่น้อง อันนี้ตัวน้องตัวนี้เป็นเป็นเป็นน้องเพิ่นบ่ครับว่าโอ้ อันนี้แม่ใหญ่ แล้วก็แต่นี่ก็ลูกสาวใหญ่เพิ่นแล้วก็ อันนี้ก็ลูกลูกตัวที่สองเพิ่นตัวนั่นเป็นหลานของแม่ใหญ่เด้อพี่น้อง
เออ
เออแต่ว่าเฮาใส่พ่อน้ำบ้านซ้ำหยังนี่เนาะพ่อเนาะ
เออ
พ่อน้ำบ้านนี่เพิ่นทับกันเท่าไหร่ครับ
อะไรอะไรเนี่ย
พ่อห้าร้อยบ่
พอแล้ว
หรือว่าไก่ครับ
อาจารย์
อ๋อไก่ก็มีมีพอแต่ว่านี่คือโค้มโตเด้อพี่น้องนี่เป็นควายแบบ คือควายไทยเฮามันจะมีอยู่สามเกรดเด้อพี่น้องเด้อก็คือควายน้อย ควายน้อยแล้วก็ควายไทยพื้นเมืองแล้วก็ ควายไทยใหญ่นะครับผมตัวนี้ชุดนี้ก็คือไทยน้อยเด้อพี่น้องก็คือสูงบ่เกินร้อย บ่เกินร้อยสามสิบห้าเซนนะครับพี่น้อง คือร้อยสามสิบห้าเซนนี่ก็ถือว่าสูงแห้งแล้วสำหรับควายน้อยนะครับ ของพ่อเราพ่อคันสมว่าควายควายรุ่นนี้มันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ
มันกลัว
เท่าไหร่ครับ
มันกลัว
หมื่นกว่า
เออ
<laughs> พี่น้องเฮา หมื่นกว่าแถวแถวบ้านเฮานี่มีหลายคอกบ่พ่อ
ไอ้หออยู่
หรือว่าเป็นควายแบบเบอร์เดียวกันจังซี่เนาะ
อืม
อ๋อหมื่นกว่าแต่ว่าของพ่อเราไม่ได้ตัวเมียได้เด้ตัวน้อยๆตัวเมียหรือตัวผู้ครับพ่อขออนุญาตพ่อเราก็
ตัว ตัว ตัวผู้
ย่างยากเด้พี่น้องตัวผู้เนาะ พ่อแม่นี่นี่คัน คันผู้ใดแบบว่า ทุนหน่อยอีหลีนะพี่น้องเฮาผมอันนี้ผมแนะนำเลยเด้ผมพาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งควายอยู่แกงไปเบิ่งอยู่เขื่อนกับไปพ้อควาย ส่วนหลายสิเป็นควายไทยพื้นเมืองก็คือควายไทยกลางเด้อพี่น้อง แต่มื้อนี้ผมมาพ้อไทยน้อยครับก็คือไทยน้อยก็คือเป็นควายไทยแบบ ไทยน้อยแบบไทยเริ่มต้นเลยนะครับผมนี่ตัวละหมื่นกว่าแต่ว่าอีแม่นางนี่ คือสิสองกว่าอยู่เนาะพ่อ
เอาหัว
สองกว่าแต่ว่าตัวนั้นน้อยๆนี่เนาะหมื่นกว่าเนาะนี่ อันนี้คือเว้าเปรียบเทียบกันซื่อๆเด้พี่น้องแต่ว่าพ่อบ่ได้ปล่อยเด้ พ่อยังเลี้ยงอยู่นะพี่น้องคือมันปล่อยอยู่พ่อ บ่ทันได้ปล่อยเด้พี่น้องเด้ออันนี้คือเปรียบเทียบให้ฟังซื่อๆว่า ควายไทยน้อยนี่มันจะอยู่ประมาณนี้ล่ะ จังนี้แม่นางแม่นางนี่เพิ่นก็ให้ลูกตัวนึงแล้วเนี่ยเป็นลูกผู้เด้พี่น้อง นี่ลูกผู้บักเทือกน้อยเด้นี่ นี่บักเทือกนี่ก็คือเป็นควายขุนแต่ว่าผมบ่อยากเว้าไปฮอดควายขุนดอกพี่น้อง คือผมบ่อยากจะเว้าไปห้อยควายขุนคือผมอยากเว้าเลยแค่ว่าควายเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นว่าแม่มันสมัยตะกี้ผมก็เลี้ยงควายจังซี่ล่ะพี่น้อง บ้านผมเฮียนผมตายผมเป็นเด็กน้อยอยู่ปสามปสี่ ผมก็มีทั้งควายรุ่นนี้แล้วก็ควายไทยพื้นเมือง แล้วบักเถือกผมก็เป็นบักเถือกใหญ่สูงร้อยสี่สิบกว่าพุ่นเด้ แต่ว่าก็เศร้าเลี้ยงไปหลายปีแล้วละนะครับผมผมก็เพิ่งจะ กระโดดเข้ามาวงการควายบางครั้งผมก็ข้อมูลผมก็เอาอิงข้อมูลจากอดีตแน่แล้วก็จากเพิ่นผู้รู้แน่นะครับบางเที่ย พี่น้องแฟนเพจเฮาเข้ามาเพิ่นก็เม่นว่าโอ้ยบ่าวกวนฮักคือส่ง เว้าคือยังคนมีควายหลายแท้ซั่นจริงๆผมบ่ได้มีควายจักโตเด้พี่น้อง คือคำเว้าทุกคำลักษณะบางอันที่เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังก็คือเอามาจากความทรงจำสมัยแต่น้อยๆมาเว้านี่คือจังสมัยนี้คือผมมีควายแบบนี้ล่ะนะครับผมเป็นควาย รุ่นไทยน้อยแล้วก็ส่วนอื่นมากก็มาจากผู้รู้เพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับพวกตาแต้มแก้มจ้ำ ถามว่าจัง จังควายน้อยเกรดนี่บ่มีตาแต้มบ่มีแก้มจ้ำ แต่เพิ่นสิมีลักษณะอย่างหนึ่งที่บ่งบอกว่าเพิ่นเป็นควายไทยเด้อพี่น้องนี่ ข้อนะครับผม ไหนล่ะมาลูกมา นี่ข้อเพิ่นนะครับผมนี่ คือควายไทยเพิ่นก็จะมีอยู่ข้ออ่องนะครับผมนี่อ่องข้อขาว แล้วก็จังซี่นี่ตาแต้มแก้มจ้ำเพิ่นก็มีแต่ว่าตาบ่แต้ม แต่ว่าบางตัวก็แต้มอยู่แต่ว่าควายซ้ำนี่ก็ตั้งตัวหน้านางนี่สูงประมาณร้อย สูงประมาณร้อยยี่สิบเซนนะครับผมก็อยู่ที่สองหมื่นกว่าบาท อันนี้คือสำหรับผู้ที่อยากหาควายเลี้ยงแบบบ่มีทุนเลยเด้พี่น้อง ถามว่าก็คือควายเบอร์นี้นะครับผมแต่ว่าคอกนี่พ่อเราบ่ได้ปล่อยเด้อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังซื่อๆของพ่อ พ่อหยังก็พ่อพ่อเนียงว่าติ
พอเลี้ยง
พ่อเนียงหรือพ่อเลี้ยงก็
พอเลี้ยง
เออพ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงนะครับผมพ่อแล้วก็อันบ้านเฮาซื้อบ้านหยังพ่อ
ขอนแก่น
บ้านกุดแค้น
ขอนแก่น
โอ้บ้านกุดขอนแก่นนะครับพี่น้องก็ มื้อนี้ผมไกลมาผมสิมาเล่นแถวปลายน้ำเขื่อนทางอำเภอภูเวียงแถวนี่ล่ะพี่น้องแถวพัทยาสอง ผมก็เข้ามาพ้อควายพื้นเมืองแบบ ตัวอย่างควายพื้นเมืองแบบราคาย่อมเยาราคาเบาๆนะครับจังแม่นางน้อยนี่ก็หมื่นกว่าบาท บักเถือกนี่ก็สิอยู่ประมาณหมื่นนะครับผมแล้วตัวตัวแม่ใหญ่นี่ก็ตัวแม่ใหญ่นี่ประมาณเท่าไหร่พ่อ สามบ่
ตามหัวเนี่ย
สามกว่าเนาะแม่ใหญ่เนาะ กันทั้งแม่ทั้งลูกสิอยู่ประมาณสี่หมื่นกว่าไปหาห้าหมื่นกว่าเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับพี่น้องนี่คือ ตัวอย่างว่าพี่น้องเฮาผู้หาควายเลี้ยงเด้แต่ว่า มันก็พ่อมีอยู่นะครับพี่น้องเพียงแต่ว่าเฮาสิพ่อบ่นะครับ จังผมนี่ผมพ่อหลายโพดแล้วพ่อควายนาเลี้ยงแต่ว่า ผมพาบ่มีเงินเอาเด้ล่ะ ก็เดี๋ยวพ่อเราก็เลี้ยงไปเราก็บ่ทันได้ปล่อยเด้พี่น้องอันนี้คือมาเว้ากับพ่อกับหยังฟังเด้ออันนี้คือยกตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อถามว่าควายรุ่นนี้น่าเลี้ยงบ่น่าเลี้ยงคือกันนะครับผมก็พัฒนาเอานะครับพี่น้อง นี่จังแม่นางนี่ก็เพิ่งจะพ่อกันไหมล่ะมาลูกมา นี่ครับหูเด้พี่น้องผมจับปั๊บนี่อยู่เลยนะครับ อยู่นะครับเราก็มีแก้มจ้ำแต่ว่าบ่มีตาแต้มแต่ว่า เป็นควายแม่ที่คือเป็นรุ่นแบบ ดั้งเดิมนะพี่น้องควายไทยดั้งเดิมควายไทย ไทยดั้งเดิมเลยนะครับสมัยพุทธละได้สมัย รบกันสมัยบางระจันสมัย กรุงศรีอยุธยารบกันพุทธละครับพี่น้องนี่ส่วนหลายสิเป็นควายเบอร์นี่ละนะครับผม แต่ว่าควายไทยใหญ่หรือส่วนหลายเพิ่นก็สิอยู่แถวภาคกลางนะครับผมแถวภาคกลางแถว แหล่งกำเนิดควายงามพุทธละครับจังเช่นอุดรเอ้ยสุรินทร์เอ้ย อุทัยธานีจังซี่นะครับผมแหล่งควายงามแต่ว่าซ้ำนี่ถามว่า มีซ้ำนี่ได้เลี้ยงกะพ่อได้เบิ่งนะครับพี่น้องเฮา
อืม
ซ้ำนี่ก็พ่อได้เบิ่งได้ย่างเนาะครับพ่อ
เออ
ก็เลี้ยงก็มีความสุขไปคือกันเนาะ
เออ
แต่ว่าพ่อเฮาเขาก็ปล่อยไปหลายชุดแล้วเนาะควาย
อะไรชุดแล้ว
ครับผมแต่ว่าแม่ใหญ่นี่เราเพิ่งจะได้ลูกสองตัวนี่บ่ครับ มี
โอ้สามตัวแล้ว
โอ้คือตัวใหญ่เพิ่นนี่ปล่อยไปแล้ว
เออมาแล้ว
อ๋อไปแล้วนะครับผม เอาก็ ผมมีหยังได้อครับโอ้
อ่า
พวกไห้นะพี่น้องเฮา พวกไห้เด้อ
เออ
ปันพ่อเราบ่จับไว้ดิใส่หัวเลยเด้อผมนี่ <laughs> โอ้เป็นหยังนะครับพี่น้องเป็นห่วงลูกนะครับบ่มีหยังเด้ จริงๆควายให้เฮาก็มีวิธีเข้าอยู่นะครับผมเพิ่นก็ห่วงลูกก็ซื้อดอกนะครับบ่เป็นหยัง อันนี้คือให้ยกตัวอย่างให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนื้อควายแบบควายไทยน้อยนะครับพี่น้องราคาก็อยู่ประมาณนี้แต่ว่า ก็ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องเฮาผู้ใดสิหาพ้อสิหาเห็นเราก็ คือผมจะบอกเด้อพี่น้องเฮา บางครั้งควายมันเลือกคนเด้เพราะมันว่าคนเลือกควายเด้พี่น้องเพราะนั่นก็ ค่อยๆหาค่อยๆเบิ่งค่อยๆหยังไปเรียนตามเงินตามคำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วสุดท้ายผมอยากฝากไว้คือถ้าเราเลี้ยงเพื่อให้ชีวิต วันหนึ่งเขาจะให้ชีวิตที่ดีตอบแทนเรานะครับแต่ถ้าเราทำเพื่อการค้ามันจะมีทั้งกำไรและขาดทุน อันนี้ผมค้นคนชีวิตผมจะย้ำเสมอครับพี่น้อง อ่ะจบซ้ำนี่นะพี่น้องเดินทางต่อกับคอกควายน้อยของพ่อเลี้ยงพ่อเราก็สุขภาพบ่ดีปานใดครับพี่น้อง พ่อประสบอุบัติเหตุขาก็แข้งขาก็บ่ดีเราก็ เว้าก็บ่นั่นปานใดแต่ว่าพ่อเลี้ยงบ้านกุดขอนแก่นเราก็มีควายน้อยคือยังเป็นควายสายอนุรักษ์ที่ยังหลงเหลือให้เบิ่งอยู่ครับพี่น้องเอา เอาพ่อให้ลูกอวยพรให้สุขภาพพ่อกลับขึ้นมาแข็งแรงเราก็ ดีคือเก่าเด้อ ครับผม แวะมาเล่นน้ำท้ายควายซื้อๆดอกครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องเฮาเดินทางต่อเฮา